กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ วันนาคุณพ่อคำเพิ่มทองและคุณพ่อจรัสสันศรีศักดิ์ครับ ครับและในวันนี้เช่นกันนะครับทางเจ้าภาพลูกหลานของคุณพ่อแสงเพิ่มทองนะครับถือว่าได้รับความเมตตาสูงยิ่งนะครับจากพระครูรัตนาผ้ามหาบังสกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ต่อจากนั้นครับเรียนเชิญคุณพ่อสมศักดิ์รู้ชอบ ประธานฝ่ายฆราวาสแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติร่วมวางดอกไม้จันทร์ต่อจากพระภิกษุสามเณรนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับอีกครั้งหนึ่งครับในนามของทางเจ้าภาพ คุณแม่ บินเพิ่มทองนะครับคุณแม่สุทิพย์ชูชัย และครอบครัวก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้เกียรตินะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดนี้นะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับจะมีการ สวด เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับก็เรียนเชิญแขกผู้เกียรติครับที่สะดวกครับร่วม เจริญพระพุทธมนต์เย็นในช่วงหัวค่ำนะครับ และสำหรับการทำหน้าที่ของกระผมในวันนี้นะครับหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใดก็จะเป็นการอ่านรายนามชื่อสกุลท่านผิดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับสวัสดีครับ